สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่ทองพาเที่ยวสิพามา มาเยี่ยมน้องหมาค่ะนี่ น้องหมาที่ป่วยค่ะนี่ แต่ว่าการบ่ได้มาดนมือละค่ะพี่น้อง อ่า แม่ทอง แม่ทองแวะมาเบิ่งเพิ่นค่ะ นี่ค่ะ นี่มารวย มารวยบ่ได้มาโดนหรอกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ทองเอากล่องมาไกลๆจักหน่อยก่อนค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ซื้อก็ยังไม่ได้ตั้งอยู่ค่ะพี่น้อง เอ้ยจักสิเอิ้นยังนี่ น้องหมาหมาหงอยมั้งนี่ ท่านนี่ท่านนี่เกลือเข่ากับพี่น้อง ตั้งแต่พูดล่ะตั้งแต่ป่วยพูดล่ะรู้สึกว่า ยังยังใจจอยอยู่ค่ะเพราะท่านเนี่ย เพราะท่านได้ฟื้นโตอยู่พี่น้อง มาเยี่ยมมาอันนี้เพิ่นข้าวหนึ่งค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิไปธุระต่อค่ะ มามาให้อาหารงัว บ่ว่าหนาวปานใดค่ะ เท่าหนาวแล้ว ก็เลยเลยเศร้าไข้ล่ะ หายหายป่วยแล้วค่ะ หายป่วยแล้ว บ่ดื้อค่ะบ่บ่ค่อยดื้อ ที่อยู่เหมาะๆแม่ๆบ่บ่ค่อยอันนี้ เอ้ยเพิ่นมาอยากเบิ่งกล้องเนี่ย แวะมาเบิ่งเพิ่นค่ะแวะมาเบิ่งเพิ่น คือกับว่าท่านมีลูกว่ารวยค่ะมีตัวเดียวขอรอพี่น้องเลย แวะมายามเพิ่น เดี๋ยวแม่ทองจะไปธุระต่อ มื้อนี้เป็นเป็นบรรยากาศคือฝนสิตกพี่น้อง โอ้ยผมก็ได้ แต่เป็นผู้ให้พี่น้อง นี่ค่ะ บ่บ่บ่ค่อยอันนี้ค่ะบ่บ่ค่อยอ่อนอยู่เหมาะๆแม่แม่ หืมหืมหืม เดี๋ยวแต่กับแม่ เทื่อกับแม่กับป้าออกนอกหัวปูนลักไปหาผู้บ่าว <laughs> แม่ทองก็มีแต่ไปแต่เลาะค่ะพี่น้องบ่ค่อยได้มาเบิ่งเพิ่นดอก เดี๋ยวนี้ก็เลยแวะแวะมาเบิ่งเพิ่น น้ำก็บ่ได้อาบดอกค่ะ บ่ได้อาบน้ำให้ ยาก ทั้งทั้งอากาศหนาวน้ำมื้อนี้ มาก็มาเปล่าๆค่ะ แวะมาทักน้องหมาค่ะมาเยี่ยมเพิ่นมาเยี่ยมเพิ่นแป๊บนึง น้องหมาหายป่วยแล้ว แต่ก็บ่บ่ค่อยอ้วนเลยค่ะนี่บ่บ่บ่ค่อยอ้วนนี่ยังยังจอยๆอยู่ยังยังหลบอยู่ ยังยังยังพี่พ่ออยู่ค่ะ พี่พ่อเข่าอยู่บ่ทันได้บ่ทันได้อยู่โตค่ะพี่น้องพูดอะ <laughs> เอ้ยยังไม่มีชื่อเลยค่ะ ลูกมารวย ขอจบคลิปสั้นๆนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวแวะมาทักทายแป๊บหนึ่งค่ะ มาเยี่ยมน้องหมาค่ะ ขอสวัสดีแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะแม่ทองพาเที่ยว รอคลิปใหม่เด้อค่ะเด้อ อ่า นี่ซ้ำนี่กับตัวซ้ำนี่แหละค่ะน้องหมา เดี๋ยวตัวใหญ่กว่านี้สิไปจังไดบ่นี่ค่ะ อ่าหนูขอกราบสวัสดีนะคะแม่ทองพาเที่ยวค่ะ สวัสดีค่ะ มากับน้องน้อยค่ะ น้องน้อยลูกมารวยค่ะ อ่า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแม่ทองพาเที่ยวค่ะ อ่า เลิฟๆค่ะพี่น้องเด้อ เลิฟๆค่ะ สวัสดีค่ะ